เราจะให้เกียรติตัวเองและมากพอที่จะเดินออกจากคนที่เขากล้าปฏิเสธเรา เราไม่จำเป็นต้องเล่าทุกเรื่องให้เขาฟัง ไม่จำเป็นต้องรายงานทุกที่ที่เราไป ไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนี้ มีความลับบ้างก็ได้ วันนี้จะบอกกฎ สิบ ข้อที่จะทำให้เธอถือไพ่เหนือกว่าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ไลฟ์สไตล์ ความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบ กฎข้อที่หนึ่งคือกฎของ High Value Woman High Value Woman คือผู้หญิงที่ไม่ใช่แค่สวย แต่เป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเอง รู้คุณค่า เห็นคุณค่าของตัวเอง ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้หญิงที่ให้เกียรติตัวเอง และให้เกียรติคนอื่น ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ ผู้หญิงที่มีมาตรฐาน ผู้หญิงที่มีพลังบวกข้างใน ผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดี ผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีต่อตัวเอง และต่อผู้คนและต่อโลก High Value Woman คือผู้หญิงที่รู้คุณค่า มีเกียรติ มีทัศนคติที่ดี ทั้งต่อตัวเอง และต่อคนอื่น เป็นผู้หญิงที่มีมีออร่า เป็นผู้หญิงที่มีที่เปล่งประกายออกมาจากข้างใน มีมาตรฐานในตัวเอง เธอจะไม่ไล่ล่าใคร เธอจะไม่วิ่งตามใคร เธอจะเป็นผู้หญิงที่มี Queen Energy เมื่อผู้หญิงรู้คุณค่าของตัวเองแบบนี้ รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร เธอจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ เธอจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่คู่ควรกับเธอจากชีวิตเธอได้ แก้วสวยมากทุกคน นอกเรื่องแก้วสวยมาก อันเนี้ยซื้อมาจาก Shopee แล้วก็ช่วงนี้เป็นคนแบบชอบที่จะกินชาผลไม้ แล้วฉันก็เพิ่งรู้จักชาผลไม้ แล้วฉันก็ <laughs> คนอื่นเขา คือฉันอะไปออกกองใช่ปะฉันไปออกกองแล้วฉันไปเจอคุณมาวินกินชาผลไม้ แล้วฉันก็จะบอกว่า เฮ้ย ทำไมหน้าตามันน่ากินจังเลย ฉันเพิ่งรู้จักชาผลไม้ และอันเนี้ยเป็นชาผลไม้ที่ทำเองก็คือใส่ผลไม้บ้านจะมีผลไม้ติดอยู่ ใส่ผลไม้แล้วก็ไปซื้อชาที่เซเว่นใส่ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ สองชั่วโมงเอามากิน อืม อร่อยมาก แก้วใบเนี้ยมาพร้อมหลอดนะ แล้วก็มาแบบนี้ แกราคาดีมากเลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถกดสั่งได้ แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว อ่ะ มาต่อกฎข้อที่สองคือกฎข้อที่สองคือกฎของ feminine energy feminine energy จะเป็นพลังงานของความเป็นผู้หญิง พลังงานของความเป็นผู้หญิงจะมีความอ่อนหวาน มีความอ่อนโยน มีความเป็น mothering มีความ เมตตา มีความ gentle แต่ไม่ใช่อ่อนแอ และก็ไม่ได้มีมารยา เป็นมารยาทของผู้หญิง มีกิริยาวาจาที่นุ่มนวล คือมีความเป็นผู้หญิงอ่ะ จะเดินด้วย เคยได้ยินคำว่าเดินนวยนาดป่ะ นั่นน่ะคือ คือพฤติกรรมของ feminine feminine energy จะเป็นพลังงานของความเป็นผู้หญิงในตัว จะเป็นพลังงานของความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความมีน้ำใจ เป็นพลังงานที่บอกเลยว่าถ้าเธออยากได้ความรักที่เป็น provider หรือเป็น protector กฎข้อนี้เป็นกฎที่เธอต้องเรียนรู้ ข้อที่สามคือกฎของการ detach ตัวเอง ตราบใดก็ตามที่เขายังไม่ชัดเจน ตราบใดก็ตามที่เขายังไม่เลือกเธอ หรือตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้สำคัญอะไรใน ใน ในชีวิตเขา detach ตัวเองออกมา คือเอาตัวเองออกมา อย่าไปวิ่งไล่ล่าเขา ออกมาใช้ชีวิตของเราอย่างเป็นคนที่สามารถเป็นสุขได้ด้วยตัวเอง อย่าให้เขามีอิทธิพลกับชีวิตของเรา มากกว่าที่เขาทำให้เรารู้สึก จำไว้ว่าผู้ชายตอบสนองต่อความเงียบมากกว่าการไล่ล่า เพราะฉะนั้นถ้าเธอ detach ตัวเองออกมา ไปหลั่นล้าไปวิ่งรอบโลกของเธอด้วยตัวของเธอเอง ไปมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเอง เขาจะเริ่มเป็นฝ่ายไล่ล่า ถ้าเธออยากมีผู้ชายที่มี masculine energy หรือเป็นผู้ชายที่มี provider mindset เธอต้อง detach ตัวเองออกมาเพื่อให้เขาได้ไล่ตาม เพราะสัญชาตญาณผู้ชายที่ไล่ตามคือสัญชาตญาณของ masculine กฎข้อที่สี่คือกฎของการทำให้เขาอยากได้ แต่ไม่ง่ายสำหรับเขา นี่ไม่ใช่การเล่นเกม แต่นี่ก็ไม่ใช่การให้อะไรใครง่ายๆเหมือนกัน จำไว้ว่าอะไรก็ตามที่ได้มาง่ายๆ มันจะไม่ได้มีค่า เราไม่จำเป็นต้องพยายาม present ตัวเองให้เขาได้รู้ว่าเรามีดีอะไร เรามีดีแค่ไหนเธอจะต้องได้ฉัน ไม่จำเป็นต้อง present ตัวเองให้ให้ขนาดนั้น เราไม่จำเป็นต้องเล่าทุกเรื่องให้เขาฟัง ไม่จำเป็นต้องรายงานทุกที่ที่เราไป ไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนี้ มีความลับบ้างก็ได้ อย่ากลัวว่าถ้าเราไม่รีบเดี๋ยวคนอื่นจะคว้าไป ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รีบแล้วคนอื่นคว้าไป แปลว่าเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่สำหรับเราแน่นอน เพราะถ้าเขาใช่คนที่เธอต้องการจริงๆ ใครก็เอาเขาไปไม่ได้กฎข้อที่ห้าคือกฎของการรู้คุณค่าของตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าของตัวเอง เราจะไม่วิ่งไล่ล่า เราจะไม่เอาตัวไปลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับคนอื่น ถ้าใครสักคนปฏิเสธเรา เราจะเคารพการตัดสินใจของเขา แล้วเราจะไม่พยายามไปโน้มน้าวเขา ให้เขารู้คุณค่าของเรา เราจะให้เกียรติตัวเองและมากพอที่จะเดินออกจากคนที่เขากล้าปฏิเสธเราเธอจะไม่เอาคุณค่าของเธอไปแขวนที่คนอื่น หรือต้องการให้ใครยอมรับเธอ เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าทั้งหมดนั้นน่ะ เธอมีอยู่แล้วในตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้สึกว่า เธอรอคอยการยอมรับจากใครสักคน เธอรอคอยการการได้รับคำชมจากใครสักคนน่ะ นั่นน่ะหมายความว่าเธอเธอเอาความมีค่าของในตัวเธอให้คนอื่นดูแล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้คุณค่าของเธออยู่แล้วอะเธอจะรู้เลยว่าไม่ว่าความคิดเห็นของใคร ไม่ว่าใครมาพูดว่าเธอไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้งั้น หรือไม่เห็นค่าเธอ มันจะไม่สะเทือน และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครสักคนปฏิเสธเธอแล้วบอกว่าเธอไม่ดีพอสำหรับเขาเธอจะเคารพเขาแล้วเธอจะเดินออก เธอจะเดินออกตายแล้วหันไปเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากลงไปว่ายน้ำอยากไปอาบแดดอยากไปลงว่ายน้ำข้อที่หกคือจงเชื่อมั่นในกฎของแรงดึงดูดกฎของแรงดึงดูดอะไรก็ตามที่เราเชื่อเราจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าเราคู่ควรกับความรักดีๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าชีวิตของเรามีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตเราจะได้สิ่งนั้นเสมอเพราะฉะนั้นเราแค่ต้องหน้าที่เราคือการกลับมาสำรวจความเชื่อของตัวเองว่าณขณะนี้ฉันเชื่ออะไรฉันมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเองฉันมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับโลกของฉันฉันมีความฉัน what story you telling yourself อะเราบอกเรื่องราวอะไรให้ตัวเองฟังเพราะเรื่องราวอะไรก็ตามที่เราบอกตัวเองมันจะเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะนั่นคือกฎของแรงดึงดูดเพราะฉะนั้นจงสำรวจความเชื่อของตัวเองแล้ว work กับความเชื่อของเราให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการอะไรก็ตามที่เราเชื่อมันเกิดขึ้นจริงเสมอเกิดขึ้นที่แรกคือในความคิดเกิดขึ้นที่ที่สองคือในชีวิตจริงจงคิดและจงรู้สึกถึงคนที่เธออยากจะเติบโตไปเป็นถึงคนถึงชีวิตที่เธออยากได้แล้วมันจะทำให้เธอได้สิ่งนั้นกฎข้อที่เจ็ดกฎของ financial independence จงเป็นคนที่มีเงินเป็นของตัวเองจงเป็นคนที่จงเป็นผู้หญิงที่สามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเองไม่ว่าวันนี้เธอจะมีคนรักที่ดูแลเธอในเรื่องของ financial ของการเงินก็จริงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือเธออยากได้คนรักที่มาดูแลเธอในเรื่องของการเงินสิ่งที่สำคัญคือที่ผู้หญิงทุกคนต้องทำก็คือจงมีเงินเป็นของตัวเองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมีเงินเป็นของตัวเองเธอจะไม่ lean on เขาและเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอ lean on เขาหรือว่าพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องเงินเธอจงจำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องเงินแปลว่าเขาจะรู้ว่าเราหายใจและเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการมีอยู่ของเขาเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้แล้วเขาจะคิดว่าคนอย่างเราไปไหนไม่รอดหรอกเพราะว่าเราไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินเป็นของตัวเองไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะปฏิบัติกับเธอยังไงไม่ว่าเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นไปในทิศทางไหนเธอจะรู้ว่าเธอมีสิทธิ์เลือกชีวิตของเธอได้เสมอเพราะเธอดูแลตัวเองได้กฎข้อที่แปดคือกฎของการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนต้องกล้ายืนหยัดเพื่อปกป้องตัวเองต้องกล้ามีมาตรฐานต้องกล้ามีมาตรฐานต้องกล้ามีเส้น ขีดเส้นให้ชัดเจนว่าอะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้ อะไรเป็นการล้ำเส้น อะไรเป็นการล้ำเขตแดนของเธอ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา เธอจะสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ ปกป้องตัวเองได้ และมันจะทำให้เธอเขี่ยอะไรที่ไม่ใช่ออกไปได้ง่ายขึ้น แค่เพราะการที่เธอมีมาตรฐานและมีขอบเขตในชีวิตที่ชัดเจน เมื่อเธอเจอคนรักที่เขาปฏิบัติกับเธอในแบบที่ไม่ใช่ในสิ่งที่เธอต้องการ และเป็นการล้ำเส้นเธอ เป็นการ เป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการ เธอสามารถพูดกับเขาสื่อสารกับเขาได้อย่างชัดเจน หรือเธอเลือกที่จะเดินออกมา เมื่อเธอจะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อเธอมีขอบเขตที่ชัดเจน เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเคารพ ขอบเขตของตัวเอง คนอื่นก็จะเคารพขอบเขตของเธอเช่นกัน เพราะนั่นมันคือการให้เกียรติ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้ให้เกียรติเธอด้วยการ ละเลยขอบเขตของเธอก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เธอจะต้อง เสียเวลา ข้อที่เก้า กฎของความ อ่อนโยน กฎของความ humble เป็นกฎที่จะทำให้เราได้รับความรักความเมตตาจากผู้คน มี พลังงานของความอ่อนโยน พลังงานของความ สบายอยู่ใกล้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพลังงานของความสบายอยู่ใกล้ตัว เป็นพลังงานของความอ่อนโยน เป็นพลังงานของความเมตตา เป็นพลังงานของความกรุณา เธอมันจะทำให้สิ่งดีๆเข้ามาหาเธอโดยอัตโนมัติ เพราะมันเป็นเลเวล ที่อยู่ในเลนสูง และ มันจะไม่ใช่แค่การกระทำของเราที่จะทำกับผู้คน มันจะเป็นทั้งคำพูดการความคิดและการกระทำที่มันสอดคล้องกันโดยอัตโนมัติ ข้อสุดท้ายกฎของการเลือกคู่ ข้อนี้สำคัญ เธอจงเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอยังมีโอกาสเลือก จงเลือกคู่ที่ดีให้กับตัวเอง การเลือกคู่ที่ดีไม่ได้เลือกที่เขามีฐานะยังไง เขาหน้าตายังไง แต่เลือกตรงที่ เขาปฏิบัติกับเธอยังไง เขาให้เกียรติเธอไหม เขาเคารพเธอไหม เขาเห็นคุณค่าเธอไหม เขารักเธอไหม เขามีทัศนคติยังไง และ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้คุณค่าของเธอ เธอจะรู้ว่าวิธีปฏิบัติของเขาที่มีกับเธอเป็นไปตามที่เธอต้องการหรือเปล่า เป็นกฎสิบข้อที่ผู้หญิงทุกคนถ้าลองได้ทำแล้ว และใส่มันในไปในในคุณลักษณะคุณสมบัติของเราแล้ว จะบอกเลยว่าชีวิตมันจะง่ายขึ้น แล้วเธอจะถือไพ่เหนือกว่าในทุกๆสถานการณ์ ในแต่ละสถานการณ์ เธอจะรู้ว่าเธอจะใช้กฎข้อไหนในเป็นตัวนำ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ